ตายแล้ว
อันนี้ชื่อร้านเลยนะ ร้านซักรีดเลยนะครับ
โรซี่ค่ะ
โลซี่ซักอบรีด
โรซี่ลอนดรี
รอนรี่
รอเรือนะ
โลซี่รอนรี่ อยู่อยู่อยู่ย่านไหนนะครับ
วัดบุญค่ะ วัดบุญกาญจนารามจอม
จอม
พัทยา
เทียน จอมเทียน
พัทยาซอยวัดบุญ
พญาใต้
จ้า
พัทยาใต้
จ้า
พัทยาพัทยพัทยาจอมเทียน
พัทยาจอมเทียน
แค่นั้นก็พอละ
ซอยวัดเลยนะ
วัดลอยวัดบุญ
ซอยวัดบุญ อ๋อครับครับ
อ้าวคุณโจ้หันมา คุณโจ้หันมากิ๊กหันมา หันมาหันมาแล้วอ่ะหนึ
นะคะก็อิจฉาห่นู
งสอง อู้สวย มาก
ตอนนี้ใช้เตารีดไอน้ำ จี ทู สองหัวเตาออโต้เพิ่ม ซี่อ๋อโอเคโอเคตอนนี้
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโลซี่ซักรีด มาเปิดเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย อ่าโลซี่ซักรีดโอเค
ลายแล้วยิ้มแน่เลย ช่วยไม่ได้พี่
อ่าปีแรกซื้อตัว semi auto มา
ว่า
งานไม่เยอะแต่ตอนนี้งานเยอะละเพิ่มเป็นสองหัวเตาปีที่สอง
จ้า จ้าเดี๋ยวปีที่สามอาจจะกลายเป็น นะตัวต่อไป
ครับผมครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เวลาถ่ายรูปแล้วมันก็สวยๆนี่ไอโอแซวไม่นั่งดูกล้อง